สวัสดีครับ ผม Mac Action ครับ วันนี้เรามากันในบรรยากาศสบายๆครับ เราอยู่กันที่ศูนย์ Kawasaki พระรามเก้าครับ อย่างเห็นข้างหลังครับ วันนี้เราจะพามาชมรถอีกหนึ่งรุ่นครับ ก่อนหน้านี้เราเคยนำเจ้า ดับเบิลยู สองสามศูนย์ ครับ มารีวิวมาขับขี่ให้ผู้ชมได้รู้จักกันแล้วครับ มันมีอีกรุ่นหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นโลกคู่ขนานก็ได้ครับ และวันนี้จะพามารู้จักกับเจ้า Meguro S วัน ครับ อีกหนึ่งตำนานจากทาง Kawasaki ในคลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ เรามาทำความรู้จักกับ Meguro กันก่อนครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสี่ เป็นต้นมาครับ แบรนด์ Meguro ครับ เป็นที่รู้จักในด้านของความจุกระบอกสูบขนาดใหญ่ครับ ประสิทธิภาพสูงและคุณภาพสูง และเป็นเป้าหมายของการชื่นชมในหมู่นักขับขี่ชาวญี่ปุ่นในณขณะนั้นครับ และแน่นอนว่าเจ้า Meguro S วัน ครับ ถือว่าเป็นรุ่นสปอร์ตรุ่นเดียวในคลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ ที่สืบทอดมรดกและความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Kawasaki มากกว่า ร้อย ปีครับผม แน่นอนว่าหลายๆคนคงจะสงสัยในความแตกต่างของมันแล้วใช่ไหมครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังต่อเนื่องครับ Meguro S วัน ไม่เพียงแต่เป็นผู้สืบทอดของ Kawasaki สองห้าศูนย์ Meguro เอส จี ที่เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าหกสี่ เท่านั้นนะครับ แต่ยังสืบสายเลือดของ Meguro Single ครับ มาจากช่วงก่อนสงคราม Meguro S วัน ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์คลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี เอส โอ เอส ซี สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ แน่นอนว่านี่คือความคลาสสิกของรถแนวนี้เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งนอกจากนี้ครับ มันยังมีรุ่นพี่ใหญ่ในคลาสของทาง Kawasaki ครับ กับเจ้ารุ่น Meguro เค สาม แล้วก็ ดับเบิลยู แปดร้อย ครับ ที่มีถังน้ำมันเชื้อเพลิงรูปหยดน้ำที่ผสมผสานการชุบสีดำและโครเมียมเข้าด้วยกันครับ นั่นมันแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของแบรนด์ Meguro ครับ ซึ่งคุณจะเห็นได้ในโลโก้แบรนด์ Meguro บนถังน้ำมันจะเหมือนกับ Meguro ตัว เค สาม ครับ ซึ่งตรงนี้มันมีความพิเศษครับ เพราะว่าเป็นการทำมือโดยช่างฝีมือชาวญี่ปุ่นครับ ตัวหน้าจอจะแตกต่างจาก ดับเบิลยู สองสามศูนย์ โดยเป็นแบบคลาสสิกสีขาวครับ ซึ่งสำหรับใครที่อยากดูในรีวิวของเจ้า ดับเบิลยู สองสามศูนย์ ครับ สามารถกลับไปดูรีวิวก่อนหน้านี้ของเราได้ครับ ผมลงไว้ให้ดูแล้วนะครับ มาดูกันที่ตัวรถของเจ้า Meguro S วัน กันครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างกับรูปทรงขนาดไซส์ประมาณนี้ครับ น้ำหนักตัวรถครับไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแน่นอนว่าเป็นรถที่ควบคุมง่ายเข้าถึงง่ายครับ นี่ถ้าคล่อมก็จะประมาณนี้ เห็นไหมผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ก็พอคล่อมแล้วก็ ทั่วไปทั่วไปในที่นี้ก็คือเป็นทรงรถตามหลักท่า ergonomic ที่เราคุ้นเคยกับนั่งรถสไตล์คลาสสิกประมาณนี้ แฮนด์บาร์ยกสูงขึ้นมารับกระชับกับแขนทั้งสองด้าน แล้วก็ตัวถังไม่ได้ใหญ่จนเขาเรียกว่าไง มันล้นลงมาจน ช่วงระหว่างวางขาลำบาก เพราะว่าตัวเบาะเขาเข้าถึงมาแค่ตรงนี้ และตรงนี้ระหว่างตัวถังก็มีกาด ท่าขับขี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเห็นรีวิวตรงด้านหน้านี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ อันนี้คือเรายกลงมาจากแท่น เพราะฉะนั้นมันจะมี ก้านติดแท่งอยู่ รถของจริงไม่มี ก็คือจริงๆโดนตัวรถพื้นฐานจะมีพื้นฐานเดียวกับเจ้า ดับเบิลยู สองสามศูนย์ ครับ แต่ก็จะมีไฮไลท์พิเศษที่ถูกฝังลงในตัวรถตลอดทั้งคันเลยครับ มาเดี๋ยวไล่เรียงกันดู นี่ขาตั้งมีขาตั้งเดียวนะ ไม่ได้มีขาตั้งคู่ วางประมาณนี้ จะเห็นได้จากช่วงหน้าตัวรถครับ ก็จะเป็นสไตล์คลาสสิกดั้งเดิมเลย ล้อหน้าขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับดิสเบรกและมี เอ บี เอส มาให้ตรงนี้เป็นของ Nissin นะ รถมาพร้อมยางขนาดมาตรฐานที่ใช้ได้ทั่วไป ไม่ได้เป็นลาย racing อะไร เป็นล้อเป็นแบบว่า Daily Use ใช้ได้ในทุกๆวัน สีก็เป็นโครม มาพร้อมกับล้อซี่ลวดขนาดนี้เลย ทนทานหายห่วงครับ ด้านหน้านี่ก็มีเขาเรียกว่ายางหุ้มเป็นรถสไตล์คลาสสิกตรงนี้มาทั้งสองฝั่ง และตรงนี้นี่เป็นชิ้นชิ้นเหล็กนะ ตรงนี้สำหรับบังโคลนหน้าก็คือให้ความคลาสสิกเลยแล้วก็มีก้านมา เออเป็นชิ้นเหล็กสีดำทั้งชิ้น อย่างที่บอกครับตัวรถรุ่นเมกุโระก็จะมีสีเดียวนะ ก็ได้ดังนี้เลย ไล่เรียงขึ้นมาด้านหน้าครับ ตรงไฟกลมตรงกลางนะ เพิ่มความเป็น แอล อี ดี ตรงนี้มีมาให้แล้วกับโคมด้านในเป็นสีเงิน ส่วนสำหรับระบบไฟเลี้ยวทั้งสองข้างก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่ จริงๆ แอบคิดในใจก็ถ้าให้ แอล อี ดี ถ้าเต็มระบบมาเลยได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ก็ถือว่าคงคอนเซปต์ครับ นี่คือรถระดับตำนานความคลาสสิกไว้ เพราะฉะนั้นอะไรที่เดิมได้ก็จะเดิมไปก่อน ไล่เรียงขึ้นมาครับ ที่บริเวณเรือนไมล์ของตัวรถเองครับ ความแตกต่างที่แตกต่างจากเจ้า ดับเบิลยู สองสามศูนย์ ครับ เรือนไมล์เป็นแบบเรือนไมล์คู่นะ ตรงนี้จะมีโลโก้ฟอนต์เขียนว่าเมกุโระตรงนี้ทางด้านฝั่งเรือนไมล์ที่เป็นเข็มทั้งสองฝั่ง เห็นไหมมีตัวเมกุโระสีแดงตรงนี้มา กุญแจเป็นแบบปกติครับ มาตรฐานเลยเสียบเปิดสตาร์ท บิดล็อกคออย่างเงี้ย แล้วก็ในเรื่องของประกับแฮนด์ก็ไม่ได้มีอะไรลวดลายเป็นแบบยางนะ ไม่ได้มีลายอะไรเป็นแบบประกับแฮนด์ทรงรถคลาสสิกทั่วไป เหนียวแน่นดีเหมือนกัน ไฟสูงไฟต่ำเนี่ยเปิดปิดตรงนี้ ระบบไฟเลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็ปุ่มในเรื่องของแตร งานประกอบค่อนข้างที่จะดีเลยนะสำหรับรถในคลาสเล็กประมาณนี้ ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันเนี่ย off run แล้วก็เป็นในเรื่องของสตาร์ทมือตรงนี้มีมาให้เห็นไหมในส่วนของกระจกก็จะเป็นกระจกสีดำมาให้นะ ไม่ได้เป็นโครมผมแอบคิดในใจว่าจริงๆ ถ้าเป็นสีโครมเลยมันจะสวยกว่าหรือเปล่าแต่บางคนก็ชอบสีนี้นะ มันก็ดูเข้มๆดูๆเหมาะกับรูปทรงของตัวรถดีมากเลยครับและอย่างที่บอกอันที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวรถก็คือถังรูปทรงหยดน้ำเนี่ยนะถังน้ำมันเนี่ยบอกไว้ก่อนนะ ขนาด สิบสอง ลิตรนะ ก็ถือว่าเป็นขนาดใช้งานได้ทุกวัน พอจะออกทางไกลได้ก็ขับขี่ชิวๆไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนะ อย่างที่บอกครับโลโก้นี่ทำมือนะ เห็นว่าเป็นโลโก้คลาสสิกเลยของเมกุโระอันนี้จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษเลยเมกุโระนี่มีรูปปีกนะ แล้วก็มี detail ของตัวโลโก้ของตัวแบตรถแปะอยู่ทั้งซ้ายและขวา เผื่อบางคนสงสัยเฮ้ยยี่ห้ออะไรบางคนมาดูโลโก้เอ๊ะทำไมไม่ใช่คาวาซากิอ๋อ นี่ก็คือ โลโก้ของแบรนด์เมกุโรที่ฝังอยู่ อันนี้เขาบอกว่างานละเอียดมากนะ ไม่แน่ใจว่าจะไปซื้อข้างนอกมีหรือเปล่า เพราะบอกเลยว่านี่คือการนำโลโก้มาใช้ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีแบรนด์เมกุโรนะ ไม่ธรรมดา แล้วตัวลวดลายของถังครับก็เป็นสีดำสลับมีขีดเส้นสีขาว feel custom แล้วก็สลับกับลายที่เป็นโครมนะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลย เพราะว่าเนี่ยเป็นจุดเด่นของตัวรถเลยก็ว่าได้ เพราะว่าดูแล้วจะเป็นสิ่งที่เห็นได้เด่นชัดที่สุด และบริเวณใกล้ๆกันข้างถังก็มีนี่ไง กันรอยมาให้สำหรับขาหนีบทั้งสองข้าง หรือว่าอะไรเป็นชิ้นพลาสติกด้านนะ แปะเข้ามาตรงนี้หนึ่งชิ้น ตัวรถก็โชว์เครื่องยนต์อย่างที่บอกครับ อันนี้ครับเป็นระบายความร้อนได้ลมนะ เปลือยโชว์เครื่อง แล้วก็บริเวณฝั่งขวาของตัวรถก็จะเป็นท่อเดี่ยวอลูมิเนียมทั้งชิ้นเลยสีนี้เลยสีโครมอย่างนี้เลย คลาสสิกเข้ากันกับตัวรถไม่ได้มีอะไรหวือหวานะ ฝั่งขวาเบรกฝั่งซ้ายเข้าเกียร์ตรงนี้ เข้าเกียร์ใช้เป็นรถมีคลัตช์ทั่วไปเนี่ยฝั่งขวาก็จะมี detail เล็กนิดนึงก็คือการขาไปโดนนั่นแหละ เป็นก้านเหล็กยื่นเข้ามา เท่ดี เพียวๆไปเปื่อยๆก็มี detail ยึดตามระหว่างจุดยึดเฟรมนิดหน่อย แล้วก็บริเวณกาบข้างของตัวรถนี่ก็เป็นโลโก้ของเมกุโรเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ซึ่งเป็น detail เขาอันนี้เป็นตัวกราฟิกเท่ๆเหมือนกันสีแดง ซึ่งก็จุดเดียวกับที่อยู่ที่บริเวณเรือนไมล์นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถครับ ภาพรวมนอกนั้นก็คือนี่ก็คือพักเท้าคนซ้อนนะ อยู่ตรงนี้เลย เป็นยางหุ้มปกติไม่มีอะไรเหนียวๆแน่นๆ ด้านหลังก็เป็นโช้คคู่นะ สีดำอย่างนี้มาเลยก็ปรับได้ ห้า ระดับ แล้วก็บริเวณล้อหลังครับ ก็จะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว มีดิสเบรกเช่นเดียวกันนะ ก็เป็นพื้นฐานทั่วไปไม่ได้มีอะไรตรงนี้ อย่างที่บอกนั่นแหละเอกลักษณ์ก็น่าจะอยู่ที่บริเวณโลโก้เมกุโรที่ถูกฝังอยู่ภายในตัวรถตั้งแต่เรือนไมล์มาจนท้ายของตัวรถเข้ากันดีครับผม เบาะเป็นแบบตอนเดียวนะครับ แล้วก็มีคาดเนี่ยสำหรับที่จับคนซ้อนในตำแหน่งก็คือ เบาะค่อนข้างที่จะแน่นๆกระชับกระชับนะ นั่งน่าจะนั่งไปสักพักแล้วมันถึงจะชินสบายๆ ตอนแรกก็จะ firm ๆหน่อยก็ตามสไตล์รถใช้งานนะ แล้วก็ที่บริเวณท้ายเบาะตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของคาวาซากิสีขาวโดดเด่นอยู่ตรงนี้เลย ท้ายรถไม่มีอะไรครับบังโคลนเนี่ยก็เป็นเห็นไหมเป็นเหล็กชิ้นเดียวกับบริเวณบังโคลนหน้ารถ ระบบไฟท้ายทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟเบรกก็ตามเป็นหลอดไส้นะจ๊ะตรงนี้ เด่นๆเท่ๆเลย จริงๆ ภาพรวมของตัวรถก็นั่นแหละ ถ้าใครรถชอบรถในสไตล์นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีเอกลักษณ์และก็มี detail ของตัวรถอย่างชัดเจนสำหรับ Meguro เอส วัน ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นครับ ที่น่าสะสมในราคาที่คุณเข้าถึงได้ครับ รวมไปถึงอยากจะซื้อไปใช้ในชีวิตประจำวัน อยากได้ความแตกต่าง ก็สามารถสนใจรุ่นนี้ได้แน่นอนว่าราคาก็จะสูงกว่าเจ้าตัว ดับเบิลยู สองสามศูนย์ เช่นเดียวกันครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของสเปคของเครื่องยนต์แล้วก็ detail รายละเอียดของตัวรถกันบ้าง เครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้ครับเป็นแบบ สี่ จังหวะครับลูกสูบเดี่ยว เอส โอ เอช ซี ขนาด สองร้อยสามสิบสาม ซีซี ซึ่งมีพื้นฐานมาจาก เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ โดยมีการปรับปรุงไอเสียให้มีเอกลักษณ์ตามสไตล์ Meguro เอส จี ครับ กำลังขับที่ปรับปรุงขึ้นในรอบต่ำถึงรอบกลางช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายและมีความผ่อนคลาย นอกจากนี้ยังมีการติดตั้ง balancer เพื่อเพิ่มความสบายในการขับขี่อีกด้วย ระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงทำงานอย่างแม่นยำและเสถียรในทุกสภาพอากาศ ช่วยให้สตาร์ทติดง่าย และมีการตอบสนองที่ราบรื่น นี่ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาในเรื่องของการนำหัวฉีดมาใช้งานครับทำให้การขับขี่ในยุคปัจจุบันเป็นไปได้อย่างดีครับ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งครับก็จะเป็นในเรื่องของเฟรมน้ำหนักเบาของเจ้า Meguro S วัน มาพร้อมกับขนาดที่เหมาะสมของการควบคุมที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมา ถ้าพูดภาษาในบ้านๆก็คือยังคงความ original ของตัวรถไว้ ย้อนยุคในสไตล์รถยุค สองร้อยห้าสิบ ซีซี มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัม ซึ่งส่วนใหญ่ต้องยกความดีความชอบให้กับโครงรถที่มีพื้นฐานที่เบา นั่นมันก็ส่งผลให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องแบกรับภาระตรงนี้ครับ และก็เป็นการขับขี่รถที่สามารถใช้ Daily Life ได้ในทุกๆวัน อีกอย่างหนึ่งที่พูดถึงและน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถก็คือในเรื่องของหลัก ergonomic ในการนั่งท่าทางในการขับขี่นะ เพราะว่าผู้ขับขี่จะพบว่าเจ้า Meguro S วัน เนี่ยมันค่อมง่ายภาษาบ้านๆเลย ควบคุมง่ายรักระยะเอื้อมถึงพื้น มันรู้สึกว่า comfort สบายๆ แล้วระยะถึงแฮนด์เนี่ยสามารถควบคุมรถได้ง่ายอย่างดี มันก็ทำให้เป็นรถที่แน่นอนว่ามีความ original จากยุคก่อนมาจนถึงยุคปัจจุบัน เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เวลาเรานึกถึงว่าการขับท่าทางในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง มันก็จะเป็นราวๆนี้แหละ ควบคุมง่าย ขับขี่ง่าย และนี่คือความ original ตามสไตล์ Meguro S วัน ครับ และนี่คือทั้งหมดของเจ้า Meguro S วัน ครับ เจ้าของค่าตัว หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับสำหรับสี Ebony ครับ ใครสนใจครับ ติดต่อได้ที่ศูนย์คาวาซากิทั่วประเทศครับ วันนี้ผมแม็กแอคชั่นต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทุกช่องทางของนิตยสารมอไซค์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ